เขาเอาไม้สองพันแต่ก hmm ็ว hmm. ันพันหาพันเล้องเจออันนี้จะสร้างับสบายดีสบายดีพัสดีพ่อพี่น้องเมื่อมาหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมีมาเลี้ยงควายพี่น้องมาน่าจะค่อยกับบอพัดภาษากับน้าน่ะดีทูจักเลยพี่น้องเอ้ยบอพัดคนกันยังมีทันได้มายังยุ่เหินผู้ค่อยมาก่อนพี่น้องเอางเอาควายเอาก่อน ขันเพื่อนมาสุเพื่นว่าสิไปป้าพี่น้องเอ้ยอาจจมุิว่าอันไม่ได้ไปป้าก,ก็บอพัดขึ้นมาหน้าพี่ละหดจะกตกห้ำน้ำทางพู้่ากระย่างมาหดเคยจะหดแล้วพี่น้องหน้า,าะนะเ้าฝะนนะก็จะห็ดโอโ้ตันหึดเดหนะ หนาแล้วพ <pl ut> ี่น้องโอ้ยเงียบสงบยินดีเสียงแมงไม้หงกาก่หยาวแล้วพี่น้องเอ้ยควายเอาก็ะหูไปหาควายออกก่อนบันนี้สายเติบแล้วนี่ิับพี่น้องมาหน้าสายคู่มือด้ะควายหนาหน้าสลูสลอง ตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ยอันควายค่อยละสองตัวนี่นะตัวนี้นะหาก,ก็ได้ได้หึงเติบละได้ต้งแต่ยานี่ยพอปล่อยแม้มันกระโอยพี่น้องเอ้ยหาก,กันนั่นนี่กะมันจ่อยแต่แต่เลิมมาพี่น้องขนาดปล่อยแบบธรรมศาสตรให้มันไปหาก,กินเองมันก็ยังโอยอยู่ ออายเนื้อใหญ่เองวาดาึบึไปไป สุตพูนีน่นี่งานนี้เลงสบายยี่ปีน้องเอ้เพราะว่าหน้านี่ยยังลายอยู่หากเอามาเลงนี่กะหน้าแถวเดินนี่กะมันเกิดใหม่นะยังลายอยู่พี่น้องเอ้ ควยกับห้าตัวคือเก้าปีกายนี่ก็ห้าตัวแล้วกัอันนั้นตัวหนึ่งไรตัวนี้เอามาแทนพี่น้องเห่ากับอันนั้นแล้วเรียบร้อยเมื่อทุกโตแล้วนะอาอเรียบร้อยมีแต่อันท่าอันนั้นแบบนี้นะพี่น้องเออ <c oughs> ท่าหอดอันตัวก็เวนแน้ะจังไม้ย้ายท่าพี่น้องเหา่าแล้วอันท่าควายกินหญ้า ตอนนี้แล้วก็ชีได้ย้ายไปหน้าเดินมาอน,นี้พี่น้องมาตำเม,มงเอาได้มาเดินมาพี่น้องเอยเอาจีมาตำเม,มงก่อนใบนี้นะโหชิเคอร์อก็มีพี่น้องป้าทุกเขาซื้อมาะน่ซื้อมาลืมเอาเมือจิกินสมก่อนเขาก่อน ตำเมี่ยงเมี่ยงมาเดอ้อขอเอาน้ำเขาพี่น้องเอ้ยขอน้ำท่าเจนเขาเอามาลายก็เลยขออ่ะรู้สึกเยอะกินเม่ง มาพี่น้องอไปใช้เกลยวรถเกลยวก้างแล้วต่อหงษ์ได้กินเทน,นึงเนี่ยน่กะมีได้สู้กินมันพี่น้องเลย เรียบร้อยละยังอยู่ได้พี่น้องมาเล่อนดีกรอบแฮะตั้งแต่เสียงก็ปวด

Cả hoa nhám anh nhái mala đi, anh nhái anh ấy đi, anh lấy ở na đường đi, nhám anh tặng kêu đi, แล้วมันกินยาอยู่หน้าเดินนี่พี่น้องเอ้ยเฝ้ามันยานน,นะโอ้เฝ้าตะก,กาผมได้ไก่ตะก,กากะนี่ยายคอยไปยายคอยมาเห็นไข่ไก่พี่น้องไข่ไก่อีเบ้นี่มักลยหลายหนยเลยจากจากหน่อยเอาไปนับมึงก่อนเอาทั้งเด้อ อมคักปนะนี่เอาไงสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดส้าว้าหน่อยพอดีเลยเฮ้ยเหากับีไมีเห็นกินนะเมื่อนี้ไม่ได้ไปหากินทั้งเลยเอาจักหน่อยหนึ่งกับอีเบน่าจะบีหัดอกเมืก่อน นอนนิ่ปลอดภัยอุ้ยอ้าวทุกคนหมดหมด,หม,ดหมึงแม่แบบหาก็ะเคยเห็นเลย ไข่แบบไข่น้อยหนึ่งมีสองอันนั้นนะหรือสองโตวะพี่น้องน้องเลยงงกันหมดเลยบอกเลยว่าครั้งแรกที่เห็นแบบนี้ไลย์ได้ี่ได้ ครั้งแรกที่เคยเห็นพีนะ่น้องมันจะกินทอดไส่น้มันเดือดลหโอ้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  รียบ้อยแล้วไข่เขากับพี่น้องจะมาชิมให้ดูบางที่เสีบหรือบอไข่น้อยนึงมันก็ต้องแซ่บแล้วนะพี่น้องอื้มคือน่าอื้มชอบมั้ อีบ่อเยอะอ่ะเข้าไปหานอมาัพี่น้องเออเพราะว่าคือได้เห็นเขาเศร้าๆเพราะว่า,วาน่อมัอยู่ในแฮมแบักหลายๆนึงอยู่ในโซงมาพักเพิ่อนบีมาก็เลยไม่ได้อันนั้นซ้ำเข้า,เบ,เ,า,าเบอร์ก็ไม่ได้เอามาคือก็ไม่ไดเอามาพี่น้องวันนี้นแดก มาเบิ่งตะกาแะ้วก็เลยงควายพี่น้องเข้าพิล่มพอดีฝนตกพี่น้องฝนเลิมมาแล้วนะเบิ่งแน่มึนๆมึนคืบคสิแต่ท่านดิแน่แต่ท่านได้คำเดวพี่น้องเอ้ย คนเลิศม,มากกำอับิมมาทางนะพี่น้องตอนนี้ก็หอดมงไปคู้ควายแล้วนะพี่น้องตอนนี้นะดสี่โมงครึ่งพี่น้องเอ้ยสี่โมงครึ่งแล้วหาผู้งูผู้ควายก่อนมาหน,นี่ควายกะเพราะว่าหันขันว่าจะอยูหันห้าโมงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขั้ทางมือ แบดกระเมิดละบิมมี่แบดถ่ายอันเออพี่แม่บิ <laughs> er, มมี่แบดเยอะเมื่อพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอ,าเอ,าเอา้ซีมงซีมงก็เม, <c oughs> มื่อเบากระเมิดละ <c oughs> เดี๋ยวสิไปถ่ายตัอยูเ่เฮือนพี่น้องถ่ายเฮ็ดกินแร่งนะพี่น้องพอพบเดี๋ยวยูเ่เฮือนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอตัว เอาควายเหาแลงก็น้องเฮากะหากะมาเต่หนานะพี่น้องมาเอยมีแต่เห็ดกินแบบนี้นะน้ากำลังปีงป่าอยู่พี่น้องเห็ดนั่นกินเนี่ยนะปีงบ่ปีงหยัดเนื้อเนี่ยแตบป่าพี่จะกันเน้อนอได้เพรขันเนืไม่ได้กระทั่งอันนั้นมันขึนสียดวยย่งทางพุนดือยขึ้นสซะ อืมอันอันมอนจะจบจบขมันนั้นก่อนอืมขีมือนาอันปีงปีงลวกัอันนั้นบอกเชื่อใช่ขึ้เออใช่ขึ้นทั้งเร่องนี้อ๋อตอสัญญานันอืม ไปไหน่สุดนะไปใหนสุดเอ็มไปเจ็บป้าอีเอาตูวเดินนิ้มตัวนั่นนะตัวนึงช่องตูวบอสเอาม่กินไม่น่าไปเลยเอาลรนาที่นี่ได้เกิโอ้เอมจีมาล้างผักผักนี่มันเยเสียแล้วเราหาไปซื้อเช้านี่บ่ อซื้ออันนี้ละเมื่อไปกินนี้เลยเว้นนี่สองพันในมืออไรสองพันเอามันกี่โอ้คุ้มอยู่หรอกทางม้นเยี่แล้วนะฮะมันก็พอได้อยู่เพาว่าเอาไว้สองพันแต่ก็ว่าอันห้าพันสิเมตรเราว่าสองพันนะแม่เราก็เลยเราว่าเอาล่ะสิแล้วืเเม้นเราว่าได้บ่อฉันมีเราปะเราถามเอาบ่อเอาละเอาเคิร์ลว่าสองพันเราจะขายเนี่นะขายออคือ พี่ชอบตตว่าลืมถามจะซาแล้วเออถามนังอินมอตัวหนึ่งตัวนึ่งยังมีพ่อเนาะมมีูดีเนาะมยไทยนาแต่หอบไทยนานะสองฮอบสองหอบก็เฮาว่าในความตพว่นตผื่นใช่ไทยนาเนี่ยน้ำดีมือนะอันงอบอันีมีน้ำมันคายไม่มือยกเป็นบ้าเลย ขอไทยกับอันบ๊พัดเือนึงน้กระมือไม่ง่ายจุดเจ็บเมื่อแขนค่อนะแต่กถ้าดาบัดควัตัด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 เอาเพื่เอมือยกบคนมายกเคยผัดบ่ดไทยนิดละเ้ยเนาะบ๊พัดก็เลาะพู้อยู่เลยเลมันำ่าเวลามันอันดีชนะปั้นละดึงขึ้นไหมปั้นลิบลิบกได้ลิบจำตีแล้วดึงแต่ค่อยไม่แพ้เนี่ยนะอันเธออนั้นนะเขาบอก เธอมีอาถรรนั่นแล้วกำพื้อน,น้ำน้อยๆนีน่ที้งน้ำบนโต๊ะกันน้ลาซาเลยนี่ทิ้งจิจักนะฟาดพันกระปุกมึงไม่สังเกตอะไรเลยเหรอ,อสังก<ว>กเกตเพื่กแกเซชยไทยหน้ามาแล้วกันอันนี้เดอ้อโคอีเช้าๆก็โคมัดสองตัวแล้วยามีฟอผู้นึงมันโอ๊บผู้นึงแกเ,กเชอไทยหน้า ไม่เห <mm um> ีบดีโอ๋มาพัดวิ่งโเนยาวนุ่บักควตุกขามควตุกขามบิโซ่ค่อยละมีมีมือแห้งด้เคลบหน้องเอ้ยมีนะเป็นวอยางไผ่ยางไผ่ยางไผ่คออยู่ปากยางไผ่คืออยู่ป่ากเพร็ไม่เพรตกกปาเพราไปหากินเป็ดหมายางไข่ข้าวเดียวก็แห้งเลยไายก็เม็ดนี่เลยเด้ คือคือยิ้มให้ส่กอืมถึงแบบแบบได้ๆโอ้พักนี่คือมีเอามาชะอันนี้คอยเอาไว้นั่นนไหมคือพักเลยคือพักขนาดนี้แต่ว่าเลยนะอย่ด่างเตาเลยที่น้องเตากัดเตากันนะล่ะมุนรับเตากันงินช่อเตาไม่ชื่อยหรอหนิการเงินเป็นเงินช่วยเตาแล้ว แล้วหลังจนะใครอ่อ่าอ่ปีสองโตใชนไ้มนะอ,อ,อืมเต็มเตาครับไอ้ถามาวอกก สารเพื่อนการมะฮ็ดน้ำเจลน้ำจุ่มน้ำจิ้มน้ำเจลปลาดาษกระดาษสูตรสูตรเดิมเบิรนกัโอนกล้ากระดาษงามแล้วโอนก็งามโอนแบบมาปรุงเลยโอนโอนโอนกับโผั่หักอยู่นอกพัดโอนม่หักจะลดก็เถอะคหอะ คนงานเลยคืนนึงราโอ,อเห็บอะไรนี่เอ็ดต่อมนจะเห็บมนพรจะขึ้นที่เสติธรรมมันยนชุกด้วนัน

องถ้วยสิเนาะถ้าแต่ปลาแบบว่าอือสาวเราเรากระตัมาแต่สาแล้วฮะไปเนื้อเดียไปเนื้อเดี๋ยวแล้วอือสาอย่าลืมพักโบเด้อขอโปรดใหพักโบ้ด

พร้อมเรียบร้อยละแต่ยังแต่คนยังอีกพร้อมพี่น้องเอ้ยสเอ็มสเอ็มให้ลงไปโยนสเอ็มสเอ็มก่อนบางทีเพิ่งตื่นลุกมากินเขาน้ำนะกินไปกินมาลืมถ่ายเมือ่อเชิงนึงพี่น้องป่านาก็กินไหวดีเนาะกินได้หากินคำเดียวนี่นี่แทนบอกเหมือนเจอหลายคำแล้วเดคำเดียวนี่ได้ไปหากับเขารวมกันนี่อ่ารแซ่บมื้อนี้ได้กินปลาใหญ่แต่เสอเอ็มเพิ่นนอนแล้วพีวน่น้องเอ้ย พญายโเอม็มว ja. mm. no. mm. mm. ัมาเนมาเรเตั้งังเนี่ยเดเด้นเจอโอเคเลยอนแม่ของต คือดิ้วฮึคนคือ,ด,คอด,ดิด้ว,วชิมนี่ก่อนก่อนชิมเย็นชิมก่อนนี่รับแรงกิอาหารปลาปลาแม่งเลยแบบชิมก่อนเนี่ย